ป้าแดงป้าแดงก็คือตอนนี้ก็กำลังปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ
แม่นค่ะผักบุ้งแก้วค่ะหลังจากที่เฮาปลูกสิบห้ามื้อ
ก็คือตัดไม้เรื่อยเลย
ตัดมาเรื่อยๆเฮาก็ทยอยตัดเรามาเรื่อยๆคันยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ
ครับ อืมเฮาขายจั่งใดครับบัดนี้
ขายกำละสิบบาทค่ะ
กำละสิบบาท
ค่ะแต่เฮ็ดมานี่ก็คือ
ได้มื้อจักบาท
ได้มื้อละห้าร้อยค่ะ
ครับ
ได้วันละห้าร้อยบาทค่ะ
เดือนหนึ่งก็ตกประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้าค่ะเขาว่าซื้อในตลาดก็ซื้อได้อยู่แต่ว่ามันแก่ได้ครึ่งเดียว
ครับ
ของป้านี่เขาบอกว่ามันอ่อนเบิด
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็มัก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาก็มาเอาประจำ
ครับ
ที่ก็อันเฮาไปเฮ็ดงานอย่างอื่นมันอิสระมันมีความสุขไหมค่ะของเฮาไหม
ครับ อืม
มันก็มีความสุขไหมค่ะ
มีความสุขที่ได้เฮ็ดเนาะ
มีความสุขที่ได้เฮ็ด
ครับ
ได้กินพร้อมได้เงินพร้อมสวัสดีค่ะอ่าชื่อป้าแดงค่ะอ่าหรือชื่อจริงก็ชื่อแม่ทองใสอ่าแน่นอุดรชื่อเล่นชื่อแดงค่ะ
พิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับ
อ่าบ้านหัวบ่อตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ป้าแดงกำลังปลูกผักบุ้งแก้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะผักบุ้งแก้วค่ะ
อ่า ปลูกมาได้โดนปานใดครับ
ปลูกได้สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ เป็นหยังคือมีความคิดที่มาปลูกผักบุ้งแก้วครับ
อ่ามีเนื้อที่ที่ว่างค่ะก็เลยคิดอยากปลูกอ่าผักบุ้งแก้วค่ะเพราะว่าอายุก็หลายแล้วก็ผักบุ้งแก้วก็คิดว่ามันงานเบาค่ะ
ครับ
ก็บ่ยุ่งยากหยังหลายอย่างค่ะผักบุ้งแก้วก็คือปลูกทีเดียวก็ได้เก็บตลอดไปค่ะ
ครับ พื้นที่หม้องนี้หลายปานใดครับ
อะไรดึงค่ะ
ได้พันธุ์มาจากไสครับผม
ได้พันธุ์มาจากกาฬสินธุ์ค่ะซื้อมาต้นพันธุ์น่ะ สองพัน ค่ะซื้อมา สองพัน เงินได้สี่กระสอบกระสอบละห้าร้อยค่ะ
เราได้มาแล้วบัดนี้เรามีการเตรียมพื้นที่จั่งใดครับ
อ่าก็คือไถ <coughs> ไถทิ้งไถทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแล้วก็มาให้เขาปั้นให้อีกเทื่อนึง
ครับ
ปั้นแล้วก็มาปลูกค่ะเอาทั้งต้นมันนั่นแหละค่ะมาปลูกปลูกแล้วมันแตกกะว่ามันแตกซ้ำข้อมือนี่
ครับ
เฮาก็คอยเป่งน้ำเขาเป่งน้ำเขามือละน้อยมือละน้อยค่ะ
อืม ค่อยค่อยเป่งเขาเนาะครับ
ค่อยๆเป่งเขาค่ะ
คือบ่ให้มันท่วมยอด
บ่ค่ะ
ครับ
ค่อยๆเป่งเป่งเขาช่วงที่มันแตกยอด
ครับ
ค่ะพอถ้ามันแตกยอดปุ๊บแตกยอดแล้วเฮาก็เอาปุ๋ยมาโรยค่ะปุ๋ยมา
อืม ปุ๋ยขี้งัว
ปุ๋ยขี้งัวค่ะ
เอามาโรยเลย
โรยค่ะ
ครับ มันก็สิลอยไปนำน้ำเนาะครับ
มันก็สิลอยไปนำน้ำเฮาก็บ่ต้องโรยหลายค่ะ
ครับ
โรยพอให้เขามีอาหารค่ะ
อืม
อ่าพอแต่เสร็จแล้วเขาก็สิยาวได้ประมาณอีกสิบห้ามื้อเฮาก็ตัดยอดมันไปเรื่อยๆตัดเรื่อยๆค่ะเพราะว่าสิบห้ามื้อนี่เขาสิให้เฮาเงินเฮาเลย
สามารถตัดได้เลย ครับ
คือสิบห้ามื้อเฮาก็ตัด ตัดแล้วมันก็สิแตกไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
การที่เฮาได้ต้นพันธุ์มาแล้วเฮาปลูกนี่ปลูกเป็นหลุมแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะเฮาเหน็บเอาคือดำนาไหมค่ะ
โอ้เหน็บเอาเลยเป็นระยะห่างแม่นบ่ครับ
ค่ะ เว้นเว้นระยะคือเวลาปลูกนี่เฮาเฮาเฮาแบบว่าเฮาก็ดำคือดำนานี่แหละค่ะก็เว้นระยะประมาณศอกหนึ่ง
ครับ อืมประมาณสองหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ กะซั้นเฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้คือมันสิเป็นอ่าเป็นต้นมาแม่นบ่
ครับ
มันสิเป็นต้นยาวยืดออกมาแบบนี้ นี่ค่ะเฮาก็ตัดเลยค่ะ
ก็คือเฮาเฮาได้มาเฮา
แล้วเฮาก็สิเอามาดำค่ะ
เฮาสิได้มาแบบนี้แม่นบ่ครับ
แม่นซื้อได้มาแบบนี้ค่ะ
ครับ โอ้ได้มาแบบ
ต้นพันธุ์ค่ะบัดนี้เฮาก็ก็สิปลูกแบบนี้เลยช่วงบ่มีน้ำ
อ๋อ ปลูกเป็น
เฮาเหน็บแบบนี้เลยเหน็บยาวไปเลยค่ะ
ปลูก อ๋อปลูกเป็นเป็นแนวนี้เลยแม่นบ่ครับ
เหน็บ แม่นค่ะอัน
ลายยาวเลย
ลายยาวเลย
ตามรากของเขา
แบบนี้ จ้าถ้าสมมุติว่าเฮาบ่อยากปลูกลายยาวเฮาก็หักเคิงแบบนี้เฮาก็ดำเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ปักลงเลยแบบนี้
โอ้ปักลงแบบนี้เลย
ปักลงเลยค่ะเฮาก็ปักลงเลย
ครับ
นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ
อืม
เฮาปักมันคือปักดำนานี่ไหมคะ
ครับ
จ้ะเฮาก็ปักสีมันก็สิแตกให้เฮาเอง
ครับ
ค่ะ เฮาก็ทยอยตัดเรามาเรื่อยๆคันยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ เฮาขายจั่งใดครับบัดนี้
ขายกำละสิบบาทค่ะ
กำละสิบบาท
ค่ะ
ครับ แล้วก็
กำละสิบบาท ส่ง สิบสองกำ ร้อยหนึ่ง
ครับสิบสองกรัมร้อยหนึ่งเป็นเป็นส่งมามารับถึงที่เลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ มารับถึงที่
ครับ
ถ้ามารับถึงที่สิบห้ากำร้อย
สิบห้ากรัมร้อย
ค่ะ
ถ้ามารับฮอดหม้องเนาะ
แมนให้ค่าถุงเรียบร้อย
คัน ครับคันไปส่งก็สิบสองกรัม
แมน
อ่า รายได้เด้อครับผมรายได้เฮาเฮ็ดตั้งแต่เฮาเฮ็ดมานี่
เฮาเฮ็ด ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ก็คือ
ได้มื้อจักบาท
ได้มื้อละห้าร้อยค่ะ
ครับ
ได้วันละห้าร้อยบาท ค่ะแล้วก็
เดือนหนึ่งก็ตกประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้าค่ะ
อืมมื้อหนึ่งนี่เฮาเก็บสูงสุดได้จักจักจักกำครับได้หลายปานใด
อ่ามื้อหนึ่งก็ได้ อ่า ห้าร้อยกรัมค่ะ
ห้าร้อยกรัมเลย
ค่ะ
โอ้เพราะว่าเฮาได้เก็บทุกมื้อเนาะ
แมนเก็บทุกวัน
ครับ
ค่ะผักบุ้งให้มีเก็บทุกวันอ่าหนึ่งไร่แต่เก็บได้ทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ป้าแดงครับ อันนี้คือโฟมเฮาเป็นอุปกรณ์ในการใส่ผักบุ้งเนาะครับ
ค่ะ คือการใส่ผักบุ้งค่ะโฟม มันจังสำบายมันเบาน้ำค่ะมันลอยน้ำน้ำบ่ต้องกะละมัง
อืม
คันโฟมมันบ่เดียงคันกะละมังมันสิเดียงหน้าเดียงหลังค่ะ
ครับ คือใส่โฟมนี้เลย
ค่ะใส่โฟมนี่เลยค่ะ
ลอยน้ำได้เนาะ
ค่ะ
ก็ตัดเก็บใส่แบบนี้เลยครับ มากลูกค้าเอาไปไปเฮ็ดประกอบอาหารจั่งใดครับ
คือเขาก็สิไปแกงเทโพหนึ่งผัดผักบุ้งไฟแดงผัดผักบุ้งหมูสับผัดน้ำมันหอย
ครับ
ค่ะแกงส้มค่ะ
เฮ็ดได้หลายอย่างเลย
ค่ะแล้วก็เอาไปลวกกินกับป่นกินกับน้ำพริกค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับอ่ะใส่ปลาแดงตัดให้เบิ่งเนาะเฮาตัดยาวประมาณใดครับผม
นี่ค่ะอันนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะก็ตัดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะนับหาบัดนี้เวลาเฮาแต่งเฮาก็สิแต่งแบบนี้ค่ะ
ต้องมีการแต่งพร้อม
แต่งแบบนี้ค่ะจ้ะแต่ง
บ่ให้มันเหลือประมาณส่ำนี้บ่ครับ
ค่ะ
นับไปหาหาข้อ
แม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะเฮาตัดเลยค่ะเฮาก็มัดบัดนี้มันอ่อนเขาสิบ่ได้ไปตัดถิ่มหลายไหมค่ะ
ครับ
เขาว่าซื้อในตลาดก็ซื้อได้อยู่แต่ว่ามันแก่ได้ครึ่งเดียว
ครับ
ของป้านี่เขาบอกว่า มันอ่อนเบิด
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็มัก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาก็มาเอาประจำ
ครับ
ค่ะเฮ็ดง่ายปลูกง่าย แต่ว่าก็ดีก็ ก็ดีก็อันเฮาไปเฮ็ดงานอย่างอื่นมันอิสระมันมีความสุขไหมค่ะของเฮาไหม
ครับ อืม
มันก็มีความสุขไหมค่ะ
มีความสุขที่ได้เฮ็ดเนาะ
มีความสุขที่ได้เฮ็ด
ครับ
ได้กินพร้อมได้เงินพร้อม
จากที่เราเก็บมาแล้วเราก็มาล้างบ่ครับป้าแดง
ค่ะเอามาล้างค่ะ
เอามาล้างเลยเนาะ
ค่ะมาล้างมาแต่งค่ะ
อืม ตัดแต่ง
จ้า ใบมันเอาไปให้ปลาค่ะ
เฮ็ดวิทยาศาสตร์เนาะ
ให้ปลากินอยุสาค่ะใบมัน
ครับใบที่เราตัดออก
ใบที่ตัดออกก็ใส่ประโยชน์ค่ะบางคนมาเห็นเขาก็ขอค่ะไปให้กระต่าย
อ๋อ
ค่ะ เขาขอซื้อล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใจร้ายถึงกับว่าขายเขานะใบมัน
ครับ
ค่ะ แต่งแบบนี้ล่ะค่ะ มันก็บ่ได้สกปรกหลายอยู่อยู่สวนนะคะ
ครับ
อันปลูกมันบ่ได้ปลูกยากหรอกค่ะแต่ว่ามันเสียเวลาตรงแต่งเราก็
มาล้าง
ต้องมัดให้เพิ่นมาล้างให้เพิ่น
อืม
ให้มันสวยงาม เพิ่นเอาไปเพิ่นก็ไปขายได้เลย
ป้าแดงครับ อันนี้ก็คือกำหนึ่ง
กำหนึ่งค่ะสิบบาท
สิบบาท สิบบาทมั้งครับกำนี้
ค่ะสิบบาทค่ะ
โอ้ได้หลายเลยเนาะนี่แล้วเราก็เอายางหัดมันบ่
เอายางหัดค่ะมันเฮาบ่ต้องไปอั่นหาตอกหาหยังดอกมันเสียเวลา
ครับ
เราก็เฮาเอาหนังยางมัดเลยมัดให้เขาแน่นๆเวลาอั่นจักสองรอบ
ครับ
อันรอบเดียวมันสิหลวมเราเวลาเขาจับขายมันจังมั่นใจขึ้นมาจังซี่ค่ะ
อืม ครับ แล้วที่นี่ เอ่อลูกค้าก็สามารถเอาไปล้างแล้วก็สามารถ
เอาไปล้าง
ประกอบอาหารได้เลย
สามารถประกอบอาหารได้เลยค่ะบ่มีสารเคมีค่ะ
อ๋อนี่เนาะงามเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผักบุ้งแก้ว
อ่อนๆค่ะบ่ได้ตัดแก่ค่ะตัดอ่อนเลยค่ะ
ครับบ่แก่ นี่อ่อนๆเลยเนาะ
อ่อนเลย
นี่เบิ่งได้ชัดเจนเลยอ่อนๆบ่แก่ครับ
ค่ะ
อยู่สวนก็สิตัดประมาณนี้เนาะ
ค่ะลูกค้าผู้ใดมักยาวเพิ่นก็สิสั่งเองค่ะ
อืมขึ้นอยู่กับลูกค้าสั่ง
ซึ่งขึ้นอยู่กับลูกค้าสั่งถ้าปกติแล้วมันก็ต้องหาคอค่ะ
ครับ
คอที่ห้าคอที่หกเขาก็ตัด
ช่องทางการติดตามเนี่ยครับ สามารถติดตามได้ช่องทางใดครับ
อ่า ช่องทางอัน เฟซบุ๊ก กับแม่ทองใสแน่นอุดรชื่อแล้วก็ในในเฟซก็เขียนคำว่าส้มตำแม่แดงค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบอร์โทรได้ครับผม
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะโทรมาสั่งก่อนได้ค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจิจัดไว้ให้ค่ะ
ครับ หรือว่าโทรมาปรึกษาก็ได้เนาะ
ผักบุ้ง โทรปรึกษาก็ได้ค่ะ
หรือผู้ใดอยากได้ต้นพันธุ์
ผู้ใดอยากได้ต้นพันธุ์
ก็ขายคือกัน
ก็ขายคือกันแม่ทองใสแน่นอุดรชื่อเล่นชื่อแดงค่ะอยู่ บ้านหัวบ่อตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมาง่ายค่ะติดถนนค่ะ
ครับ ที่ถนนเลยเนาะ
จะออกจากอำเภอธวัชบุรีมาเลี้ยวหอดูดาวค่ะ
ครับเนาะ
ข้างหน้าเป็นสวนฝรั่งข้างหลังเป็นสวนผักบุ้งค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณป้าแดงหลายๆครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ